สวัสดีค่ะ วันนี้ว่างนะคะ ร้านว่าง วันนี้จะเข้าไปหาคุณแม่ ได้เค้กส้มสวยๆ นี่ ได้เค้กส้มสวยๆ ไปฝากคุณแม่ <laughs> เค้กส้มสวยๆ ไปฝากคุณแม่แล้วก็อีก3กล่อง ขนมเค้กอีก3กล่องค่ะ น่ากินทั้งนั้นเลยนะ ไปฝากคุณแม่ เพราะว่าคุณแม่ไม่ได้ วันนี้ว่างก็เข้าไปฝากคุณแม่เห็นไหมคะ3กล่อง ฝากคุณพี่ ฝากคุณแม่นะคะ แล้วก็นี่ด้วย ของชอบมีแต่ของชอบคุณแม่ทั้งนั้นเลย พี่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ เค้กส้ม ร้านนี้อร่อยมาก ไปให้คุณแม่ วันนี้ว่างจ้า ร้านดาราว่างนะคะ วันไหนว่างเวลาไหนว่างก็จะแวบชแวบแวบไปหาคุณแม่คนสวย ร่ำรวยเงินทองนะจ๊ะ เค้กส้มร่ำรวยเงินทองจ้า น่ารักน่ารัก ไปฝากคุณแม่ จะได้กินอร่อยอร่อยจ้า